ชื่อเล่นชื่อติ่งจ้า ชื่อจริงชื่อทองย้อยจ้า เมื่อก่อนไปสวนเนี่ยจะขี่รถคันนี้แหละไป อยู่มาประมาณสักต้นปีอ่ะ มันปวดเข่าลงรถเนี่ยมันก็เส้นมันพลิกหรือยังไงเนี่ยมันแป๊บเลยเดินไม่ได้เลยแทบจะคานพับเพียบก็ไม่ได้นะขี่รถก็ไม่ได้เดินต้องถือไม้เท้าข้างเนี้ยปวดข้างเดียวไปหาหมอก็ยังไม่ไปเอายามานวดนวดแต่ก็เหมือนเก่าก็ต้องไปหาหมอเพราะเดินไม่ได้หมอเขาว่าเข่าเสื่อม เขาจะฉีดยาไม่ต้องยังไม่อยากฉีดเขาก็ให้ยามาทาน ทานแล้วมันก็ยังเหมือนเก่าอยู่พอดีเขาให้มา
ก็คือกินมาประมาณ3 เดือน
3 เดือนจ้ะ
ตอนที่กินยาตัวนั้นอย่างเดียวดีขึ้นไหมครับ
ก็รู้สึกว่ามันก็ดีขึ้นเรื่อยๆแต่มันก็ยังเจ็บอยู่เดี๋ยวนี้พอกินตัวนี้เข้าไปมันรู้สึกว่ามันดีประมาณอาทิตย์หนึ่ง นั่งพับเพียบได้ ขี่รถจักรยานไปสวนประมาณ ไปกลับ2 กิโลไปกิโลมากิโลทุกวันทีแรกยังไม่กล้ากินเพราะว่าลูกเขาบอกว่ากินยาหมอให้หมดก่อนถึงกินตัวนี้ก็บอกกินคู่กันได้ก็เลยกินตอนเย็นยาหมอให้กินแค่เม็ดเดียว แล้วกิน2ตัวนี้คู่กัน2เม็ดฉันว่าดีฉันเห็นป้าใหญ่แกลุกได้แกนอนติดเตียงนะป้าใหญ่น่ะ เขาเอามาให้ดูเขาถ่ายรูปให้ดูเห็นไหมป้าใหญ่เดินได้ลุกนั่งได้ เออก็ดีก็สั่งกินมันน้อยของดี
แล้วคิดว่ามันแพงไหม
<laughs> จ้ะ ไม่แพงนะ ไม่แพง แค่1,000 กว่าบาทเอง ถ้าเอาชุดใหญ่มันก็แค่ 3,000 ก็ไม่แพง ซื้ออายุเรา ซื้อความแข็งแรงของเรา ดีทำงานได้ ฉันก็ว่าดีอ่ะ <laughs>